สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะ วันนี้ทางร้านมีเครื่องตัดหญ้าสยามสโตราเข้ามาใหม่อีกแล้ว เราส่งคือเราเอาของเข้าทุกอาทิตย์จริง ๆ ค่ะ หางตัดหญ้าของสยามสโตราจากร้านเราถูกมากๆ เพราะว่าเฮียเขาจัดโปรโมชั่นต้อนรับหน้าหนาววันนี้นะคะ จนถึงปลายปีเลยนะคะ โปรส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะคะ ลูกค้าแล้วก็มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากจะผ่อนนะคะ ก็สามารถทำผ่อนได้เลย โดยการที่โทรมาที่ ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ เดี๋ยวกุ้งจะแจ้งรายละเอียดให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ กุ้งจะพามารีวิวหางตัดหญ้ารุ่นนี้กันเลยค่ะ เป็นรุ่นขนาดหนึ่งเมตรยี่สิบนะคะ ลูกค้าขนาดหนึ่งเมตรยี่สิบจะใช้กับ รถรุ่น สามสิบ แรงจนถึง สี่สิบ แรงนะคะ ขนาดวงตัดหนึ่งเมตรยี่สิบ ขนาดรวมขาสกีหนึ่งเมตรสามสิบห้านะคะ รุ่นนี้นะคะเราจะให้ไปเลยหัวเกียร์ใหญ่ๆ หกสิบห้า แรงนะคะ หัวเกียร์ใหญ่มาก ใช้ทนทานแน่นอนนะคะ ดูจะดูตัวน็อตนะคะ สลักนะคะ สวยๆค่ะ แข็งแรงนะคะ ออกแบบมาได้สวยมากๆนะคะ รอยเชื่อมก็สวยมากเลยนะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดนะคะ พี่น้องชาวใต้หรือที่อยู่ไกลๆไม่ต้องกังวลกับค่าส่งเลยนะคะ วันนี้ทางร้านจัดค่าส่งฟรีให้นะคะ เราสามารถปรับระดับได้สองระดับนะคะ ขาสกีหนามากหนาเท่าไหร่ไปดูกันค่ะ ขาสกีหนามากนะคะ ขาสกีหนามาก นึกกุ้งปรับไม่ได้ นี่นะคะ ขาสกีนะคะ หนาเท่าไหร่ไปดูกันเลยนะคะ ขาสกีหนาหกมิลกว่าเลยนะคะ ลูกค้า เรามาดูขนาดความหนาของเหล็กกล่องนะคะ เนี่ยเลยเป็นสาเหตุที่ของร้านเราขายดีมากๆนะคะ กุ้งทำอะไรผิดไป เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ กุ้งทำอะไรผิดไป เดี๋ยวก่อนมันเป็นตัว อ๋อ เป็นตัวนิ้วอยู่นะคะ เดี๋ยวเซตใหม่ เดี๋ยววัดขาสกีก่อน ขาสกี สิบห้ามิลกว่าเลย สิบห้าจุดแปด นะคะ มาดูความหนาของเหล็กนะคะ เหล็กกล่องนะคะ มันจะอยู่ที่หกมิลเลยนะคะ แล้วแต่รอบนะคะ แต่เนี้ยห้ามิลกว่าหกมิลนะคะ ขาสกีหนามากๆ เหล็กกล่องหนามากๆเหมือนกันนะคะ ดูความหนาของทุกจุดนะคะ หนาจริงๆค่ะลูกค้า หนาทุกจุดนะคะ ลูกค้า แล้วมาดูการออกแบบของคานใบมีดนะคะ คานใบมีดของเรานะคะ จะเป็นคานใบมีดแบบสั้นนะคะ คานใบมีดแบบสั้นเพื่อเวลาเจอตอเจออะไรมัน คือเวลาใช้งานไปเรื่อยๆ ถ้าเป็นคานใบมีดแบบยาวเนี่ยมันจะโก่งนะคะ โก่งแล้วก็ต้องเปลี่ยนคานใบมีดซึ่งราคาแพง ใบมีดเป็นแบบห้อยตัวอิสระนะคะ เป็น คือจะกุ้งจะบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหาเครื่องตัดหญ้าอยู่นะคะ กุ้งฝากตัวนี้ไว้เลยสยามสโตร่านะคะ เพราะว่าสยามสโตร่าเนี่ยอย่างที่กุ้งรีวิวไปว่าดีมากๆ และวันนี้ราคาไม่แพง แถมเฮียจัดโปรโมชั่นให้ส่งฟรีทั่วประเทศไทยเก็บเงินปลายทาง กุ้งฝากเบอร์ไว้นิดนึงนะคะ ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ โทรมาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ